คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร อ่า สูตรมหา อ่า สูตรมหาเศรษฐีนะครับนะ อ่า สูตรเดิมก็คือ สูตรเดิมคือสูตรทักษะมหารวยนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนเนื่องใน อ่า เนื่องในมหา อ่า เนื่องใน อ่า ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็คือเหมือนว่าขึ้นปีใหม่นะครับ ผมเลยเปลี่ยนชื่อสูตรให้เป็นมงคลนะครับ ชื่อเป็นสูตรมหาเศรษฐีนะครับ แต่เป็นสูตรโบราณเหมือนเดิมนะ อ่ะ เรามาดูนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ดูสถิติก่อนละกันนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งรับชมนะครับ สูตรมหาเศรษฐีนะครับ พุธที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม นะครับ เลขรางวัลครับ เลขรางวัล สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เราดูตารางนะครับ ในตารางครับก็จะเป็น ตัวเลขหลักครับ เป็น สี่เก้าสอง นะครับ สี่ สี่เก้าสอง นะครับ ตัวเลข ตัวเลขรอง อ่า ตัวเลขหลักอีกแถวนะครับ ห้าเก้าแปด นะครับ ตัวเลขรองครับ เลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง แล้วก็เลขห้า นะครับ ต่อมาครับเราก็มาจับคู่ในตารางก็เป็น สี่ เก้า สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ อ่ากันในส่วนของเลขเบิ้ลให้ครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ในหลักร้อย หนึ่งในหลักร้อย เจ็ดในหลักร้อย นะครับ ในงวดนี้ออกอะไรออกหก สอง แปด นะครับสองตัวล่างออกหนึ่ง เก้า นะครับ ที่เราอ่าที่จับคู่ไว้มันจะเป็น สอง แปดใช่ไหมสอง แปดมาตรงครับกับหนึ่ง เก้าแต่ว่าอันนี้มาตัวกลับ มาตัวล่างมาทั้งบนและล่างนะครับ ผมไม่อยากแสดงสถิติให้ไกลๆนะพยายามแสดงให้เห็นภายในหน้ากระดาษแล้วกัน นะครับอ่าสูตรมหาเศรษฐี นะครับสูตรอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ อ่าเลขกำลังวัน หนึ่งและหก นะครับ อาทิตย์ที่สิบเจ็ด หกสี่นะครับอันนี้ปีหกสาม อันนี้หกสี่เรามาดูครับ ดูในตารางก่อนนะครับเลขเลขหลักก็จะเป็นแปด ห้า ศูนย์เลขหลักสี่ ห้า สอง แล้วก็เลขรองครับเลขแปด นะครับ อ่ะเมื่อนำมาจับคู่ในตารางครับก็จะเป็นแปด ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับการเลขเบิ้ลครับจากเลขรางวัลเลขหนึ่ง กับการเลขหกที่เป็นเลขเบิ้ล การเลขหนึ่งในหลักร้อยครับการเลขหกในหลักร้อยนะครับ งวดนี้ออกอะไรออกสาม เก้า ห้ากับหนึ่ง ห้านะครับ มาที่จะจับคู่ไว้ห้า หนึ่ง มาข้างล่างครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งโอเคนะครับต่อมาครับ เรามาดูในงวดของจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ เลขกำลังวันสี่ เจ็ด เก้าครับ สี่ เจ็ด เก้าเรามาดูนะครับ สี่ เจ็ด เก้าเรามาดูในตาราง นะครับ ตารางเลขหลักเก้า หก เจ็ดเลขหลัก สี่ หก ห้า นี่คือเลขหลักเอาเลขหลักก่อนนะ ต่อมาเลขรองเลขรองคือเลขสอง และศูนย์ ก็จับคู่ในตาราง ก็จะได้เป็น เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสอง เก้าศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ หกสี่ หกห้า หกสอง หกศูนย์ ห้าสี่ ห้าสอง ห้าศูนย์ สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับ ในงวดนี้ออก สามศูนย์เจ็ด กับ เก้าเจ็ด นะครับ สองศูนย์เจ็ด กับ เก้าเจ็ด นะครับ เก้าเจ็ด มาตรงๆข้างล่างนะครับ ส่วน ศูนย์เจ็ด นี้ เจ็ดศูนย์ มา ศูนย์เจ็ด ข้างบนนะครับ ต่อมาครับ มหาเศรษฐีสูตรอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ เลขรางวัล หกหนึ่งสาม หกหนึ่งสาม เลขรางวัล อ่า เลขในตารางครับ สูตรโบราณจะเป็น สาม เจ็ด แปด เลขหลักนะ ห้า เจ็ด แล้วก็ สี่ อันนี้เลขหลัก เลขนอกตารางครับ เป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ เมื่อจับคู่ในตาราง เมื่อจับคู่จากในตารางก็จะได้เป็น สามเจ็ด สามแปด สามห้า สามสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ่อ ในงวดนี้ออกอะไร หกศูนย์สาม กับ สามเก้า หกศูนย์สาม กับ สามเก้า อันนี้กันในเลขเบิ้ล หกหกหนึ่งหนึ่งสามสาม นะครับ อันนี้เลขหกมาในหลักร้อยด้วยนะ เลขวิ่ง อ่า เลขรางวัล เลขหกมาในหลักร้อยนะครับ แล้วก็ สามศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์ เนี่ย หก หกมาในหลักร้อย แล้วก็ สามศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาตัวกลับเป็น หกสามศูนย์ หกศูนย์สาม นะครับ ก็เรามาดูของอ่ะมหาเศรษฐีจันทร์วันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ นะครับ เลขรางวัล สี่ สี่เจ็ดเก้า นะครับ สี่เจ็ดเก้า นะครับ เรามาดู เลขในตารางครับ เก้าหก เก้า หก เจ็ด สี่ หก ห้า สอง อันนี้เลขรองครับ สองและศูนย์นะครับ เลขรางวัล สี่เจ็ดเก้า นะ จับคู่จากในตารางครับ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสอง เก้าศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ หกสี่ หกห้า หกสอง หกศูนย์ ห้าสี่ ห้าสอง ห้าศูนย์ สองสี่ สองศูนย์ ศูนย์สี่ นะครับ การในเลขเบิ้ลครับ สี่สี่ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า สี่ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ นะครับ ในวันนี้ออกอะไรห้าสามแปดกับเจ็ดสาม ห้าสามแปดกับเจ็ดสามมาเฉพาะในส่วนของ มาเฉพาะในส่วนของเลขรางวัลคือเลขเจ็ดนะครับแต่เจ็ดสามไม่มี นะครับอันนี้หลุดไป นะครับต่อมาครับเรามาดูมหาเศรษฐีครับ อังคารที่สิบหกมีนาคมหกสี่ครับ เลขรางวัลหกหนึ่งสามนะครับ ในตารางครับเลขหลักก่อนสามเจ็ดแปด ห้าเจ็ดสี่ แล้วก็เลขรองเลขศูนย์ กับเลขหนึ่ง เลขรางวัลครับหกหนึ่งสาม นะครับเรามาดู จับคู่จากในตารางสามเจ็ด สามแปด สามห้า สามสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ หกหนึ่งกันเลขเป็นครับหกหกหนึ่งหนึ่งสามสาม หกในหลักร้อยหนึ่งในหลักร้อยสามหลักร้อย ในงวดนี้เลขรางวัลมานะเลขหนึ่ง นะครับแต่ว่ามาข้างล่างหนึ่งเก้า แต่อันนี้มานอกเครือข่าย หลุด นะครับถือว่าหลุดแต่ว่ามาเลขมาแค่เลขรางวัลคือเลขหนึ่งมาหนึ่งเก้า มีหนึ่งแปดเหมือนกัน แต่มาหนึ่งเก้า โอเคนะครับอ่ะเรามาดูพฤหัสที่หนึ่ง สักครู่นะครับ อ่ะพฤหัสที่หนึ่งเมษายนหกสี่ นะครับเลขรางวัลสามห้าแปดนะครับ จากในตารางห้า ห้า ศูนย์ สามจากในตารางนะครับ แล้วก็เป็นเจ็ด เก้า นะครับเลขรองเลขสอง กับเลขหนึ่ง นะครับ เมื่อนำมาจับคู่จากในตารางสูตรโบราณนะครับก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า สามสอง สามหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่ง สองหนึ่ง แล้วกันในส่วนของเลขเบิ้ลสามสาม ห้าห้า แดแปด สามในหลักร้อยห้าในหลักร้อยแปดในหลักร้อย นะครับในงวดนี้ออกอะไรออกสองเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้า จับคู่ให้ห้าศูนย์ออกศูนย์ห้า แล้วก็สองเจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ด นะครับอันนี้มาข้างบนข้างล่าง ในงวดที่แล้ว ที่ถูกกันไปนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอันนี้ อของมหาเศรษฐีของสิบหกเมษายน หกสี่ นะครับเรามาดูกันนะครับ เลขกำลังวันเป็นอะไรเลขกำลังวันหรือเลขวิ่งก็จะเป็น เห็นไหมตามนี้ เป็นหกสามสี่ หกสามสี่นะ ส่วนเลขในตาราง อ่ะเลขในตาราง สุดตารางเรามาดูนะครับ มีตัวเลขอะไรบ้างประกอบด้วยตัวเลข หก เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ มีเลขอะไรอีกครับ เลขสาม หมดหรือยังครับคิดว่าหมดหรือยัง เรามาดูกันต่อครับ มีประกอบด้วยเลขรองครับ เลขแปด เลขรองอีกตัวครับคือเลขศูนย์ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากหมึกซึมเป็นอย่างอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขียนจะเลอะเทอะนะครับอ่าเรามาดู เมื่อจับตัวเลขจะได้อะไร หกหนึ่งจับในตารางนะ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่งหกสามหกแปดหกศูนย์แล้วหกสี่ โอเคหกสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเค แล้วก็ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ สามสี่ สามแปด สามแปด แล้วก็ สามศูนย์ แล้วก็มีตัวเลขอะไรครับ สี่แปด สี่ศูนย์ แปดศูนย์ การในเลขเบิ้ลครับ การจากเลขกำลังวันนะ หกหก สามสาม สี่สี่ แล้วก็กันในหลักร้อยครับ หก x x สาม x x อันนี้กันจากเลขกำลังวันนะ กันในอ่าในหลักร้อย แล้วก็ สี่ x ใช่ไหม โอเคนะครับ ก็รอว่ามันออกอะไร นะครับ capture เรียบร้อยยังครับ นะสำหรับคนที่ชอบการจับตัวเลขเลยนะครับ จากที่ชอบสูตรโบราณนะ อันนี้เป็นสูตรเอ่อของทักษะสูตรของทักษะเดิมนะครับ นะครับ สูตรของทักษะมหารวยนะครับ ครับเปลี่ยนสูตรให้เป็นสิริมงคลนะครับ เอ่อเป็นสูตรของมหาเศรษฐีนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รับชมเสร็จแล้วกดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับ กดแชร์ลงไลน์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ